สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็วันที่ยี่สิบ เดือนพฤศจิกายนหกหกครับมาแกะกล่องกันครับว่าข้างในกล่องนี่เป็นอะไรเอ่ยนะครับทาง Lazada ส่งมาให้เรานะครับ พอเราสั่งสินค้าหลายชิ้น ก็ไม่ทราบว่าข้างในเป็นอะไรนะครับมาดูกันเลยครับว่า ข้างในเป็นอะไรเอ่ยนะครับวันนี้จะมาเฉลยกันครับ แกะกล่องรีวิวทุกอย่างคุณผู้ชม <laughs> โอ้แพ็คมาดีครับโอ้โหคุณผู้ชมนี่ครับโอ้โหทำมา สุดยอดเขาเรียกว่า การกระแทกมาดีครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะมาเฉลยให้คุณผู้ชมได้รับชมว่า เขาคืออะไรนะครับ อันนี้จะเป็นตัวแผ่นฟิล์มอาหารนะครับ บุอาหารนะคุณผู้ชมเนี่ยครับ ผมก็จะทำ บุอาหารเป็นประเภทเกี่ยวกับ ทำแหนมนะครับคุณผู้ชมนี่คือแหนมแบบนี้ครับ เราจะมาบุแบบนี้คุณผู้ชมนี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้คือแหนมนี่นี่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะมาบุอ่าห่อกับ เขาเรียกห่อกับใบตองอีกทีนะครับบุบุข้างนอกใบตองนะครับ อันนี้ก็ ถ้าใช้ก็ผมใช้เบอร์ใหญ่ขนาดนี้ก็เป็น ก็สามสิบวันก็หมดแล้วครับคุณผู้ชมเราเพราะฉะนั้นเราต้องสั่งมา อย่าให้หมดนะครับสั่งมาสำรองทุกครั้งครับไอ้ไอ้ตัวแรกจะหมดแล้วเราก็ตัวนี้มาสำรองอย่างนั้น งานเราจะขาดตอนนะครับ ราคาก็ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทไม่ไม่ถึงสามร้อย ก็ทิปให้น้องๆที่มาส่งก็คือสามร้อยเอา ตัวกลมๆสามร้อยแต่ถ้าเรามาซื้อใน ในร้านที่จังหวัดน่านนะครับ ไม่ใช่ยี่ห้ออย่างนี้แต่เป็นยี่ห้ออื่นนะครับ แพงขึ้นเกือบ หกเดือนขึ้นครั้งหกเดือนขึ้นครั้งนะครับ ตอนนี้ที่ไปถามราคาล่าสุดนี่ก็อยู่ในร้าน อยู่ในร้านในตลาดที่จังหวัดน่าน หน้าตาแบบนี้นะครับ ปาเข้าไปสามร้อยห้าสิบบาทแล้วครับ เขาบอกว่าสินค้าขึ้นน้ำมันขึ้นประมาณนั้นนะครับดูหน้าเอานะ <laughs> ถ้าเราซื้อใน Lazada ผมว่าสบายใจกว่าครับเพราะว่าเรารู้ราคาครับนี่ครับ นี่รวมทั้งค่าส่งเรียบร้อยนะครับผู้ชม ในค่าส่งเรียบร้อยค่าส่งก็อยู่ที่ประมาณ ประมาณ ไม่ถึงห้าสิบบาทครับ ถ้ามาจริงๆเจ้าม้วนนี้ประมาณเจ้าตัวของเขาประมาณอยู่ที่สองร้อยห้าสิบตัวนี้ครับ บวกค่าส่งอีกห้าสิบบาทเอาให้ตัวกลมๆนะครับ เข้าใจง่ายดีครับ ก็ถือว่าถูกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมขนาดรวมค่าส่งแล้วนะแต่บ้านเราอยู่ที่จังหวัดน่านเราติดบ้านเรามาอยู่ <laughs> ชายแดนนะครับ กว่าสินค้าจะมา เออราคาก็เพิ่มขึ้นนะครับ ครึ่งปีนี่หกเดือน ขึ้นทุกทีครับผมก็ไม่รู้จะ หาทางออกยังไงแต่ผมมาหาทางออกได้คือทาง TikTok นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมสินค้าที่เกี่ยวกับการค้าเนี่ยท่านผู้ชมก็ไป search ดูทาง TikTok หรือ Lazada ก็ได้ครับมันมีนะแต่ตัวนี้ Lazada นะครับ TikTok ก็มีนะครับแต่ผม เจ้าตัวนี้ผมจะซื้อใน Lazada นะครับ แต่ยัง ยังไม่ได้ search ไปทาง TikTok ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่ผมผูกผมผูกอยู่ที่ Lazada เพราะมันมีประวัติอยู่มันซื้อง่ายไง ถ้าเกิดไปซื้อของ TikTok ปั๊บมันเป็นตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยผม แผ่นฟิล์ม แผ่นฟิล์มไม่เหนียวเนี่ยนะครับมันมันเราซื้อเอาเงินไปทิ้งเลยครับไอ้ตัวนี้ดีครับ แผ่นฟิล์มมันเหนียวครับคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมก่อนครับเล่าสู่กันฟังครับบ๊ายบายครับ